พี่น้องล่าสุดเกิดอิหยังขึ้น เสี่ยนนท์เย็นหัววาบวาบเย็นหัววาบวาบล่อแล้วเอาเกิดอะไรขึ้น เมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาพี่น้องบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยล่ะออกมาโพสต์ว่าจังซี่ เสี่ยนนท์โกนคิ้วไว้ข้างหนึ่งโลดเด้อถ้าหนังคายอ้อเป็นแบบมื้อนี้เพิ่นหมายถึงมื้อวานนี่ล่ะพี่น้อง เป็นจังไดภาพบรรยากาศหลายๆคนมีการลงคลิปวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นทางศรีสะเกษบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็อีกหลากหลายหม่องหลากหลายบอนพี่น้องอ่ะเป็นจังไดเรียกว่าอะหยาสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับและละอีหยังพ่อใหญ่ผาน
ฮะ
อีหยัง
จะว่าอันโตใดสิคือวะ
คือหยังเจ้าสิใส่ไปใส่
ฮะ ใช่ไปงานบวชซั่นนี่
งานบวชผู้ใดล่ะบัด
ฮะ
งานบวชอีหยังยามนี้
ว่าวันนี้ซื่อๆดอกพุ่นละออกพรรษาพุ่นละซั่นเด้
ฮะ งานบวชผู้ใดลูกหลานบ่
บ่มันลูกหลานแล้ว
ผู้ใด
น้องนุ่ง
น้องนุ่ง
เออ
แนวใด
เอ้าเสียแหม
เสียใด
เสี่ยนนท์
เสี่ยนนท์เอ้าผู้ใดว่าเสี่ยนนท์เราสิบวช
เออ เอ้าก็สิบวชตัว
ไปหยัง
แล้วว่าคันได้ร้อยล้านค่ายอ้อนั่นเราสิบวชเนาะ
เอาเดี๋ยวนี้ฮอดแล้วบ่จังว่าจังซั่นพะยะผาน
ห่วยยะนี่นั่นติคันแม่นนั่นอันอันบ่บ่เว้าโพดนั่น
อืม
บอสโจว่าโกนคิ้วข้างหนึ่งทารถวันนั้น
โกนคิ้วข้างหนึ่งทาเลยแม่นบ่
เออ ยะนี่ขาข้างหนึ่งน่ะที่เข้าโบสถ์แล้วเด้ยะนี่
โอ้ข่อยว่าเจะเห็นโพสต์เดียวกันกับที่ข่อยอ่านว่าหันแท้เลยเสี่ยนนท์โกนคิ้วไว้ข้างหนึ่งโลดเพิ่นว่าถ้านะ
ตัวตัวตัวใดจังสิคือ
ถ้าฮะ
ฮะตัวใดสิคือ
โอ้ยเอาเสือไว้ก่อนมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังก่อนนี่พ่อใหญ่ผาน
ห่วยห่วยก่อน
จะแม่นเจ้าคักเจ้าแน่อีหลีเด้นี่อ้าวเป็นจังไดพี่น้อง
ผ่าไตได้แล้วเนาะ
พาตายได้แล้ว
เออถ้าตั้งแต่เราว่าเอาอยู่เท่านั้นเด้เออ
แม่นบ่ เอาเป็นจังไดบอสโจหลังจากที่บอสโจออกมาโพสต์เนาะพี่น้องเนาะเสี่ยนนท์โกนคิ้วไว้ข้างหนึ่งโลดเด้อถ้าหนังคายออกเป็นแบบมื้อนี้มื้อวานนี้เรียกว่าคนอะหยาบให้ผ่าน
อืม
ผู้ใดกับพาพ่อพาแม่ไปเบิ่งหนังคายออกวันแม่วันแม่บาดที่นี่เป็นจังไดหลังจากที่หลายๆคนเห็นโพสต์นี้ออกมาเคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็นเนาะทางด้านของเสี่ยนนท์ออกมาคอมเมนต์คือกันเด้อพะยะผาน
ว่า
เย็นหัววาบวาบไว้แล้วเพิ่นว่าอ่า
นาน
เริ่มเย็นหัววาบวาบแล้วเพิ่นว่าล้านแน่ๆเอาบางคนรอดูอืมเป็นจังใดสุดยอดอีหลีพะยะผาน
อืมโอ้ยอ่อนซ่อนเนาะ
อืม
ได้มือได้เว้นไปเนาะไปหาไว้เลยเด้อ เจ บี เอ่ยอืมไปหามือไปเลยมันสิได้เตรียมการได้งานใหญ่เด้
งานใหญ่แม่นบ่
ว้าย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนบอกว่าสิไปตั้งแต่กลางเต็นท์พี่
อืม
อืม
เอาแล้วบอสเฉพาะเท่านั้นพะยะผานข่าวดียังมีอีกเยอะสำหรับอ่าบอสโจเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้เพิ่นออกมาเคลื่อนไหวแล้วสำหรับภาพยนตร์คายอ้อทางด้านของข่าวลูกทุ่งก็ออกมาเขียนข่าวคือการผ่านแปดสิบล้านหนุ่มโจลั่นตั้งแต่พรุ่งนี้ เอฟ ซี ดูคายอ้อบัตรหกสิบเก้าบาททั่วไทยพี่น้องขอ
แสดงว่ามือนี้
มื้อนี้หมายถึงมื้อนี้ล่ะ
มือนี้ค่ายอ้อ
อ่าหกสิบเก้าบาท
บัตรหกสิบเก้าบาททั่วประเทศ
อืม แมนขอ เอฟ ซี ดันยาวๆได้ลุ้นสถานีต่อไปร้อยล้านแตกเพิ่นว่าตอนนี้ก็คือผ่านไปแล้วแปดสิบล้านผ่านฉลุยแล้ว
อืม แสดงว่าตอนนี้แปดสิบกว่าล้าน
แปดสิบกว่าล้านแล้ว
อืมคือสิบ่แปดสิบเป๊ะดอก
อืม
อืมเพราะว่าหยัง ผ่านแปดสิบล้านแสดงว่าผ่านตั้งเมื่อวานนี่
อืม
เออแล้วบัดที่นี่จากเมื่อวานมาฮอดมื้อนี้เอาวันหยุดซ้ำวันแม่จังสี่คนหลายๆนี่เป็นจังใดเจ้าว่าป่านนี้ไปฮอดไสแล้วบุแปดสิบเท่าใดแล้วบุ
อืม สุดยอดอีหลีสำหรับบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อวานนี่เห็นหลายๆคนออกมารีวิวอยู่โรงหนังหลายหลายเพียงผ่าน
อืม
ผู้ใดก็พาแม่ไปเบิ่งจังซี่แหมบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ทันเคยเบิ่งเด้ลูกได้เบิ่งแล้วสองรอบสามรอบแล้วจังซี่อยากพาคุณแม่ไปดู
อืม
ถือว่าอ่าเป็นวันพักผ่อนไปในโตแม่นบ่
ถือว่าเป็นวันครอบครัวซะไปเนาะ
เป็นวันครอบครัวพร้อม
หลายๆคนก็เดินทางมาจากหม่องเหตุการณ์เหตุงาน
ค่ะ
เอ่อบางคนก็ไปหาอยู่หากินทางกรุงเทพกรุงไทยชลบุรีชลบุรีแม่นบ่
อืม
กลับขึ้นมาบ้านช่วงหยุดยาวเทศกาลวันแม่ถือเอาโอกาสนี้พาแม่ไปเบิ่งหนังเบิ่งหนังออกมาแล้วหากินข้าว
อืม
หม่องใดแซ่บๆจังซี่แม่
อืม
โอ้ยถือว่ามีความสุขชื่นมื่นซะไปเนาะพี่น้องเนาะเป็นวันร่วมญาตินำก็ว่าได้เด้แม่นบ่
อ้าวแล้วพิเศษสุดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับบัตรคายอ้อวันนี้หกสิบเก้าบาทเท่านั้นเองพยพาน
อืม
ดันไปให้ถึงร้อยล้านแตกเพิ่นว่าเป็นจังไดสุดยอดอีหลี
โอ้หกเก้า
หกเก้า
คือสิตรงกันกับเลขแบงค์ร้อยใช่เนาะ
ตรงอีกแล้ว
หกเก้าอีกบ่เอา
หกเก้าอีกแล้วอ่ะสุดยอดอีหลี
เออ อืม
อ่าแล้วก็สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะบอสโจนี่ล่ะผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์คายอ้อนี่ล่ะเพิ่นได้รับเกียรติจากนายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยอ่า
คุณมะเดี่ยวชูเกียรติสวีรกุล
อ่า
ให้บอสโจไปเป็นวิทยากรและก็ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์ไทยซึ่งไปแล้วล่ะพี่น้องผมเห็นภาพบรรยากาศแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่สิบโมงแล้วที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
อืม
อืมคนไปหลายๆ
แม่นบ่
ถือว่าเป็นสิว่าจังไดล่ะแนวเฮ็ดหยังก็คือเนาะบอสโจเนาะเฮ็ดหมอลำก็ดังว่าซั่น
เฮ็ดหมอลำก็ดัง
เออเฮ็ดรถแห่ก็
เห็นบ่ เฮ็ดโซเชียลเฮ็ดโซเชียลก็จนว่าได้มี
ดังว่าซั่น
เจ โอ วัน เจ โอ ทูแม่นบ่เหลือแต่เจโอที
เออ เฮ็ดหนังอีกจนได้รับเชิญเอารับเชิญไปเป็นวิทยากรบรรยายนะแม่
อ่า อืม
เออเกี่ยวกับหนังไทยอืมเป็นจังไดถือว่าเป็นหนังไทยที่ประสบความสำเร็จเรื่องนึงละไปสำหรับค่ายอ้อ
ถือว่าเป็นบอสโจนี่เป็นความภาคภูมิใจของคนอีสานเลยเด็กคนดีสีอีสานเลยเด็กให้ผานแม่นบ่อันนี้คือเว้าเองดอกบ่บ่มีผู้ใดว่าดอกเป็นหยังพี่น้องเพราะว่าถือว่านี่ล่ะเพิ่นเป็นเอ่อตัวแทนของคนอีสานเป็นลูกเป็นหลานของคนอีสานเฮ็ดให้พี่น้องทางภาคอื่นเพิ่นได้รู้จักอีสานหลายยิ่งขึ้นจังซี่แหมผู้อำนวยการสร้างหนังเพิ่นเป็นคนอีสานตัวจังซี่แหม
เออ อืม อืม
หมอลำศิลปะการแสดงของคนอีสานวัฒนธรรมของคนอีสานจังซี่ภาคอื่นก็รู้
เข้ามาอีสานนี่ยิ่งใหญ่เด้
แม่นบ่
ข่อยเว้าข่อยเว้าได้เตรียมปากเลยข่อยคนอีสานน่ะอีหลีข่อยบ่ได้อยากอายเลยข่อยเพราะว่าข่อยเข้าไป
อืม แม่นบ่
เอ่อกินข้าวกินหยังข่อยก็สั่งเลย
อืม
อืมนี่เลย
เว้าอีสานโปกๆเลยเห็นบ่พ่อใหญ่ผาน
แม่น
อ่ะ
โอ้ยคุยลาบงัวกับข้าวเหนียวตำบักหุ่งเนี่ย ของโปรด
เอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ขาข้างหนึ่งของเสี่ยนนท์ก้าวเข้าไปโบสถ์แล้วแม่นบ่พ่อใหญ่ผาน
แม่น
ต้องมารอติดตามสำหรับเสี่ยนนท์เนาะพี่น้องเนาะบ่ทันได้ถึงเด้พ่อใหญ่ผานประมาทบ่ได้เด้ตอนนี้เพิ่งจะผ่านแปดสิบล้านแต่ว่าหนึ่งร้อยล้านเพิ่นลั่นไว้แม่นบ่ถ้าถึงหนึ่งร้อยล้านจะบวชนี่ล่ะแล้วก็ส่วนบุญส่วนกุศลอานิสงส์จากการบวชนี่ก็คือให้
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับผู้ใดที่ไปเบิ่งหนังคายอ้อนี่ได้รับกันทั่วหน้ารวมถึงนี่ล่ะทีมถ่ายทำเบื้องหน้าเบื้องหลังของหนังคายอ้อนำ
อืม
แม่นบ่ได้รับบุญกันทั่วหน้าได้รับอานิสงส์กันทั่วหน้า
อืม
บางคนพยาผานไปเบิ่งสามรอบสี่รอบจังซี่แหมแฮงสิบ่ได้บุญหลายบ่เอาเจ้าว่า
อืม
แม่นบ่
ได้หลายนั่นแหละ
ได้หลายแล้ว
แต่ว่าอย่าเฮ็ดได้น้อยเด้
แนวใด
งานบวชระดับเสี่ยนนท์เด้เสี่ยอย่าลืมเด้
โอ้ย งานบวชบุญมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับความใหญ่ดอกพยาผาน
บ่ได้ว่าความใหญ่
หืม แนวใด
คันจัดน้อยแนวกินน้อย
จะน้อยเอากินน้อย
คันจัดใหญ่นั่นน่ะแนวกินหลายอันข่อยเข้าใจอยู่ดอกอันอันบวชอันนั้นได้อานิสงส์เบิดนั่นล่ะเออแม่นเฮ็ดอันเข้าหม้อแก้วหม้อไปวัดก็แล้วบวชน่ะแต่ว่าบ่แม่นน้อย
เออ อืม จังได
โอ้ยข่อยสิไปอยู่แล้วเนาะ
อืม
ไปเดินทางไปไกลๆโอ้ยสิมาเข้าหม้อแกงหม้อใดเนาะ
อืม
โอ้ยจักลาบหัวจักขัวหมูตัวข่อยสิได้ห่อมากินเฮียนนำเนี่ยเนาะเออเอาดีใจนำก็ขออนุโมทนาสาธุนำเสี่ยนนท์ล่วงหน้าเด้อเสี่ยเด้อ
ต้องรอติดตามสำหรับเสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจเนาะพี่น้องเนาะสิได้บวชบ่นี่ล่ะก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี แฟนคลับแรงดันแรงเชียร์แรงสนับสนุนนี่ล่ะพี่น้องตอนนี้บัตรคายอ้อหกสิบเก้าบาทเท่านั้นเองพะยะผานแม่นบ่ตั้งแต่กี้เฮาเข้าไปเบิ่งเขาโลใหม่ๆหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะ
อืม อืม แม่น
ตอนนี้หกสิบเก้าบาทพี่น้องเป็นจังได
อืมแล้วแล้วร้อยสี่สิบนี่ก็แล้วแต่ลงดอกบางลงก็ร้อยยี่
อืม อ่า
เออแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก่อนสิจากลาลาจากพี่น้องไป เสีย
แนวใด
เสี่ยนนท์
จังใด
เจ้าต้องให้ เจ บี ถือหมอนเนี่ย
โอ้โห
อีหลี เจ้าสิเอาตามใจเจ้าบ่ได้เด้เอาผู้อื่นมาถือหมอนข่อยบอกไว้เลยเด้อ ผู้นั้นผู้นี้นี่
อืม
ข่อยฮู้เบิดนะอย่าเอามาถือหมอนเด้อ
อืม
ให้ เจ บี ถืออีหลีงานมันสิห่างนี่เว้ยอืมเอาจังซั่นพี่น้องจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพอกันใหม่คลิปหน้าคำบอกคำจาใดอ่าผิดพลาดพลาดพลั้งไปก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนครับอยากให้พี่น้องผ่อนคลายอยากให้ม่วนพี่น้องกลับไปสู่การสู่งานแล้วเดินทางโดยสวัสดิภาพสู้ผู้สุคนสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ